สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำการนำเสนอเกี่ยวกับ การทำบุญกฐิน การถวายผ้าอาบน้ำฝนค่ะ ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
พวกหนูน่ะได้หัวข้อเกี่ยวกับ อ่า การถวายผ้าอาบน้ำฝน แต่ว่าสิให้คุณตาเว้าตั้งแต่เข้าพรรษานะค่ะ ขึ้นมาว่าเป็นหยังคือต้องถวายผ้าอาบน้ำฝนอิหยังจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ เข้าพรรษานี่ก็คือจะต้องเข้าในระหว่างเดือน อ่า เดือนแปด นะครับเดือนแปดเพ็ง อ่าไปฮอดเดือนสิบเอ็ดเพ็งนะครับ ระหว่างเดือนแปดเพ็งที่เข้าพรรษานี่ก็จะต้องมีการหนึ่ง ถวายธูปเทียนเพื่อให้พระสงฆ์นี่ ไต้เทียนในการเจริญภาวนาเพิ่นก็สิไต้เทียนอ่าเดินจงกรม เดินจงกรมเพื่อให้มีจุดหมายเป็นที่จับใจ อ่าของผู้เดินนะครับเดินเพราะว่า เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นสิปฏิบัติธรรม อ่ามีการเดินจงกรมอ่ายะซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ อ่าเพิ่นก็สิไปใช้เทียนในการที่จะจะ มา อ่าจุดเอาจุดจุดจับจุดจับใจเพื่อให้เพื่อให้จิตนี่เฮาไปจิตจดจ่ออยู่ครับอัน อ่าเจโตอ่าเตโซกสิณวาสนะคือเอาคือเอาเอาแสงเทียนเป็นอารมณ์ ในการอันเจริญภาวนาโดยการเดินจงกรม นะครับเอาเพิ่นเรียกว่าเตโชกสิณคือคือเอาเอาแสงเอาแสงสว่าง ของเทียนนี่แหละเป็นอารมณ์ ก็จังได้เริ่มถวายเทียนมานี่ก็ สาเหตุตอนเข้าพรรษาเป็นหยังคือได้ถวายอันผ้าจำนำเอาผ้าอาบน้ำฝนก็เพราะว่าแต่ก่อนนั่นพระภิกษุสงฆ์นี่เออพอดีเพิ่นก็สิบ่มีผ้าเปลี่ยนอาบน้ำเพิ่นก็สิพากันมาเปลือยกายอาบน้ำแล้วมีคนไปเห็นแล้วมันน่าเกลียดก็เลยจึงได้ไปร้องเรียนพระพุทธเจ้าว่าให้พระสงฆ์นี่อาบน้ำโดยการให้สวมผ้านะให้สวมผ้าอาบน้ำก็จังได้เริ่มเป็นถวายผ้าอาบน้ำฝนแต่ฝนเป็นต้นมา อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ถวายผ้าอาบน้ำฝน ของพระภิกษุที่เพิ่น เอ่อได้เข้าจำนำพรรษา จนกว่าสิสิ้นไตรมาสสามเดือนในระยะสามเดือนนี้เพิ่นก็จะต้องมีการบำเพ็ญเพียรภาวนาในการเข้าพรรษามีการสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาคือมีศีล มีสมาธิมีปัญญาเออเฮ็ดให้มัน ให้มันครบทั้งสามอย่างหนึ่งศีลก็จะต้องบริสุทธิ์อ่าเมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วก็ทำให้อ่า ทำให้อ่าเวลาการเจริญภาวนาก็สิทำให้เกิดเป็นมีสมาธิ อ่ามีสมาธิไว้ได้สมาธิไว้การได้สมาธิก็เฮ็ดให้เกิดให้เฮ็ดให้เฮานี่เกิดปัญญาคนนี่ฆ่ากันที่เขาฆ่ากันก็ย้อน บ่ได้ฆ่ากันย้อนตีกันเด้ โดยมากฆ่ากันย้อนความมันเจ็บใจ
ย้อนปาก
อืมครับเจ็บใจจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ อ่าเว้าเรื่องอ่าผ้าจำนำพรรษาเนาะก็มีเท่านี้ล่ะเรื่องผ้าจำนำพรรษาก็
ค่ะผ้าอาบน้ำฝนนี่ต้องให้พระสงฆ์ทุกรูปบ่ทุกองค์
ก็ให้ทุกรูปเนี่ยครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าต้องใส่แต่ก่อนเพิ่นต้องใส่ใส่ใส่อาบน้ำเด้ผ้าแต่กี้ผ้าผ้าหายากนะแต่กี้แต่โบราณนี่ผ้าสิหายากหายากแล้วก็เวลา
ค่ะ
แต่กี้ต้องไปหาซักเอานั่นเด้หาซักเอาผ้าบังสุกุลผ้าเปื้อนฝุ่นเปื้อนหยังนำอันนั้น ซักเอาไปผ้าบังสุกุลมาแล้วก็มาหยิบต่อกันเฮ็ดเป็นผ้าคลุมเป็นผ้านั่นบ่คือคุมื้อนี่คุมื้อนี่มันผ้าหลายเออมันก็บ่มีอันนั้นแต่ก่อนบ่มีผ้านุ่งอาบน้ำก็พากันเปลือยกายโลดที่ละพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็เลยคนไปเห็นก็เลยบ่
ค่ะ ค่ะ
มันบ่น่าดู
บ่เห็นชอบ
ก็เลยได้ไปร้องเรียนพระพุทธเจ้าก็จังได้พากันถวายผ้าอาบน้ำฝนอืม
ค่ะ ค่ะแล้วก็อ่า ถวายผ้านี่ต้องถวายมื้อแรกที่เข้าพรรษาเลยบ่คะหรือหรือว่าตลอดทั้งพรรษาได้เลย
ครับต้องถวาย บ่ถวายมื้อเดียวแต่มื้อเข้าพรรษาหั่นน่ะถวายผ้าอาบน้ำฝนน่ะอืม
อ๋อ ค่ะ แล้วเราสิถวายผ้าจักผืนต่อต่อรูปต่อองค์ได้บ่คะ
ผืนเดียวผ้าอาบน้ำฝนกับผืนเดียวหั่นล่ะเออ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเฮามีหลายมีคนหลายคนไปถวายเพิ่นก็เก็บเข้ากองกลางก็สิ
อืม
อนุญาตให้ใช้
ค่ะ
อ่าผืนเดียวประจำองค์แต่ละองค์นั่นนะ
ค่ะ
เออจังซั่นดอก
<laughs> หนีเลย
ภาษากฐินก็คือเป็นภาษาบาลีคำว่ากฐินก็แปลว่าไม้สะดึง แต่ก่อนกฐินนี่เพิ่นสิเฮ็ดผ้าสิเฮ็ดแต่งเป็นผ้าคลุมเฮ็ดเป็นผ้าสบงเพิ่นก็จ้องใส่ใส่ไม้สะดึงพึ่งแล้วจังหยิบจังด้นเออด้นจังเป็นผืน เออกฐินนี่ก็คือสิเฮ็ดได้หลังจากออกพรรษาแล้วเออ มีกำหนดเฮ็ดอยู่ อ่าเฮ็ดอยู่เดือนหนึ่งอ่ามันเป็นกาลทานกฐินเป็นกาลทาน คือที่ท่านได้เฉพาะอ่าเดือน อ่า เดือนสิบเอ็ดเพ่งฮอดเดือนสิบสองเพ่งเออเพิ่นเอิ้นว่ากาลทาน เป็นกฐินเออวัดที่จะต้องรับกฐินได้จะต้องประกอบด้วยพระจำพรรษาทั้งเบิดจะต้องหาองค์เป็นเมื่อ เพราะว่าองค์หนึ่ง เอ่อองค์หนึ่งก็เป็นองค์รับกฐินสี่องค์ก็เป็นองค์อ่าเป็นสงฆ์เพราะว่ากฐินมันเป็นอันนั้นเป็นเอ่อเป็น รับแล้วก็ต้องจะต้องไปเฮ็ดสังฆกรรมอีกเทื่อนึงเออจะต้องไปอนุโมทนาไปการกฐิน เออไปการกฐินเป็นอนุโมทนาไปอนุโมทนากฐินทำเป็นอ่าอ่า ตาเอ่อ อ่า ทุติยกรรมคือสวดสวดสองครั้ง สวดสองครั้งสวดมอบกฐินสวดอนุโมทนากฐินแต่ก่อนการกฐินเพิ่นเอิ้นว่าภาษานั้นว่าการกฐินเออ แต่นั่นก็ ผู้ที่จะต้องรับกฐินก็ต้องประกอบด้วยหนึ่งก็เป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ใหญ่ใน ในวัดในว่าหรือ ผู้ที่จะต้องรับกฐินก็ต้องมีเจ้าอาวาสเพิ่นมอบให้หรือมีการจับสลากกันก็จังได้รับกฐินเออจังได้รับกฐิน จะต้อง ผู้ที่จะต้องรับกฐินก็ต้องประกอบด้วย องค์ที่จะต้องรับกฐินประกอบด้วยถ้ำ แปดประการคือบุพกิจบุพกรอย่างนั้นแหล้วเออคือหัวจักอันกาผ้า ตัดผ้าเน่าผ้า แล้วก็เย็บผ้า ซักผ้าย้อมผ้านี่ละเป็นต้นไปทอดถวายการทอดถวายก็ต้องไปน้ำว่างไว้ซะก่อน บ่ได้เคี่ยนให้โลดไปน้ำว่างไว้ ว่างไว้แล้วคนอุปโลกว่ากฐิน กฐินเปรียบโดยผ้าที่ลอยมาโดยนภาอากาศแล้วมาตกในถ้ำที่กลางถงจะได้เฉพาะองค์ใดองค์หนึ่งองค์องค์องค์ที่เพิ่นอันอุปโลกก่อนได้นี่องค์แรกนี่ว่าที่ได้เฉพาะองค์ใดองค์หนึ่งก็บ่ได้ จะต้องได้รับมอบฉันทานุมัติจากสงฆ์อย่างนั้นอย่างที่กันก็สิว่าไป องค์ที่สองก็สิว่าเออข้าพเจ้าเห็นสมควรแก่ผู้นั้นผู้นี้ที่จะต้องรับกฐินเออเมื่อรับขาขาขาสงฆ์นี่บ่เห็นสมควรก็ให้คัดค้านขึ้น ถ้าเห็นสมควรก็ให้นิ่ง นิ่งแล้วก็กล่าวคำอนุโมทนาวาสาธุขึ้นพร้อมกันแล้วก็ยินยอมให้องค์นั้นเป็นผู้รับกฐินเออตามตามกำหนดการของที่เจ้าภาพที่มาทอดเออแต่นั้น เออทอดเสร็จแล้วเฮากล่าวคำถวายแล้วไปว่างไว้เพิ่นอุปโลกแล้วก็เฮาจังได้ไปเค้นบานนี้เออหลังจากเค้นเสร็จแล้วมีจตุปัจจัยทายทานยังก็ไปเค้นบานนี้เค้นต่อแล้วเค้นแล้วเสร็จเรียบร้อยเฮาก็เตรียมหยาดน้ำรับพรเพิ่นอนุโมทนากฐินบานนี้เออเพิ่นก็สิการการอนุโมทนาหน้านี่อ่าเป็นเป็นกาละอนุโมทนา
ค่ะสำหรับวิดีโอที่จบไปเมื่อกี้นะคะ เป็นการทำบุญกฐินแล้วก็การถวายผ้าอาบน้ำฝนค่ะ ซึ่งการถวายผ้าอาบน้ำฝนเป็นยังไงบ้างคะน้องปิ๋ม
ค่ะ การถวายผ้าอาบน้ำฝนนี้เกิดขึ้นแต่สมัยพุทธกาล คือมหาอุบาสิกา ชื่อว่าวิสาขาได้ทูลขอพระบรมพุทธทานุญาตให้พระสงฆ์ได้มีผ้าอาบน้ำฝนผลัดเปลี่ยนเวลาสรงน้ำค่ะ
ค่ะอ่านะคะ แต่ก่อนนะคะก็พระสงฆ์เวลาที่พระสงฆ์อาบน้ำนะคะ จะเปลือยกายใช่ไหมคะ แล้วทีนี้คนผ่านไปผ่านมาหรือว่านะคะ ก็จะมองไม่ดีนะคะ คนก็เลยไปทูลบอกพระพุทธเจ้านะคะ บอกว่าอยากให้พระภิกษุสงฆ์มีผ้าในการใช้อาบน้ำนะคะ เพื่อเป็นการแบบว่าดูเหมาะสมอย่างเงี้ยนะคะค่ะ ซึ่ง หลังจากที่ถวายผ้าอาบน้ำฝนแล้ว ก็จะเป็นการเข้าพรรษาใช่ไหมคะ แล้วพอออกพรรษาก็จะมีการทำบุญกฐินค่ะ ซึ่งการทำบุญกฐินคืออะไรคะพี่จี๊บ
ค่ะก็สำหรับการทอดกฐินนะคะเอ่อทอดกฐินเนี่ยจะทอดหลังจากออกพรรษาได้ประมาณภายในหนึ่งเดือนนะคะหลังจากออกพรรษาเนาะค่ะแล้วก็แต่ละวัดนะคะจะสามารถรับกฐินได้เอ่อเฉพาะวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา และก็ไม่ขาดพรรษาเลย
ใช่
อย่างน้อยห้ารูปนะคะแล้วก็แต่ละปีก็จะมีการรับกฐินได้ปีละหนึ่งครั้งค่ะ เชิญคุณแปมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ การถวายผ้ากฐินนะคะ ก็คือการที่เราถวาย เอ่อ ให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะคะ ที่จำพรรษาค่ะ อยู่ที่วัดใดวัดหนึ่งเนี่ยครบสามเดือนนะคะ เอ่อ โดยที่ เอ่อ คือเราจะให้ผ้ากฐินก็คือให้พระภิกษุสงฆ์ เอ่อ ผู้ที่ เอ่อ ประพฤติดีประพฤติชอบค่ะ แล้วก็ เพื่อให้ เอ่อ มี ผ้าค่ะ ให้ เอ่อ ผลัดเปลี่ยนใช้ใหม่แทนตัวที่มันเก่ามันขาดแล้วค่ะ โดยที่เราจะ เอ่อ เราจะให้ไม่ใช่ว่าจะให้รูปใดก็ได้นะคะ เอ่อ พระภิกษุสงฆ์ในวัดเนี่ยต้อง ต้อง อ่า เห็นดีเห็นชอบด้วยกันค่ะว่าให้ เอ่อ รูปนี้รูปนี้จึงจะเหมาะสมค่ะ
ค่ะสำหรับพวกเรากลุ่มที่หนึ่งนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องสิง อันนี้คืออะไร เอายังมาถือเอาที่ละจูขึ้นโอ้ย วายเนี่ยจีบเออ
โรงทานลันจำปา ทางมา อ่ะจักคนล่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
กองไว้ทางเหงามันสิเหี่ยเข้าเหี่ย
อืม